เปิดคาเฟ่แมวแล้วเจอคนที่ติดตามใน YouTube ด้วย นี่นะคะ คนนี้เลย เราก็เปิดคาเฟ่แมวนะคะ ก็มีคนอุดหนุนมาหลายคนแล้ว แต่เราไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวเราบอกเขาก่อนนะว่าอย่าลืมดูคลิปเราด้วย คลิปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ทุกคน นะคะ อย่าลืม เดี๋ยว อ้าวเขาหาย อย่าลืม
คลิก
คลิปนะคะ แล้วก็โอเคนะคะ ทุกคนเราก็บอกเขาไปแล้ว แล้วเขาพิมพ์ภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะแบน
เซนเซอร์
ใช่ มันเรียกว่าเซนส์
น่าจะพิมพ์ยาวเกินไป
ใช่ ชื่ออะไร คือ ขอบคุณอะไร โอเค ลืมบอกเขาเลย นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ คุณหนู ปัน มันแบอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเขาชื่ออะไรนะ เขาบอก มันแบนคำว่าเหรอ คือ เดี๋ยว ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ชื่ออะไร หมายถึงในไหนนะคะทุกคน อ่ะแล้วเขาขับรถกลับบ้าน อุ้ย เขาขับรถกลับบ้านนะทุกคน เขาไม่สนใจแล้ว ด้วง ด้วง
หืม
เขาอุดหนุนร้านหน่อยค่ะ พนักงานต้องอุดหนุนร้าน เหมือนกันค่ะ เพราะ เพราะ
มาเป็นเจ้าของร้านค่ะ
ขอเอานมชมพูแก้วหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวบอกเขาก่อน ว่าเขาก็ติดตามแล้ว เอ้ยไม่ใช่ เขา เราเป็นเพื่อนใน Roblox แล้ว เราเป็นเพื่อนในโรแล้วค่ะทุกคนนะคนกับคนนี้ ไหนนมชมพูคะ อ๋ออยู่นี่ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
และกี่บาทคะ กี่บาท โอ้ กี่บาทคะ
อันนี้ทำแบบสูตรพิเศษ สี่สิบ ค่ะ แพงนิดนึงนะคะ
โอเคค่ะ สี่สิบของฉันเท่ากับหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ เท่ากับเงินของประเทศไทยเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ว้าว ขอบคุณค่ะ ได้มา สี่พัน แล้ว
ว้าวได้มาสิบพันแล้วเหรอคะ เดี๋ยวช่วยดูดฝุ่นนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแบ่งให้พันหนึ่งนะคะ แบ่งให้พันหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตัวอุ้ยใครระเบิดบ้าน ใครระเบิดตู้เซฟ ว้าย กรุงเทพ ค่ะ กรุงเทพค่ะ บอกเขาไปเลยนะคะว่ากรุงเทพค่ะ
คุณได้
แบบตรงๆค่ะ
ปะ คน
กรุงเทพ
โอเคยังไม่มีใครปล้น
อยุธยา แม่เขาเป็นคนอยุธยาแล้วเขาโอ้ my god ไม่มีคนปล้นใช่ไหมคะ
เป็นอะไรเหรอพนักงาน
ไม่มีอะไรค่ะ โอเค เดี๋ยวช่วยดูดฝุ่นนะคะ นี่ค่ะ ช่วยดูดฝุ่น จะแปลงร่างค่ะทุกคน จะแปลงร่าง จะแปลงร่างแล้วค่ะทุกคน โอ้แปลงร่างค่ะ แปลงร่างแมว แปลงร่างค่ะ แปลงร่าง แปลงร่าง นี่แปลงร่างค่ะ แปลงร่าง
ว้าพนักงานทำไมกลายเป็นแมวแบบนี้เนี่ย เป็นมาสคอตเหรอ
ใช่
ว้ายใครเนี่ย
ไว้เหมือนกัน
เขาไม่มาซื้อ
ใช่เขาไม่มาซื้อนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เป็นละครนะคะทุกคน
เขาเหมือนเป็นคนอังกฤษมากกว่า เขาเหมือนเป็นคนอังกฤษอ่ะ ไม่ถามดีกว่า
สวัสดีพูดเสียงดังไหนลองเข้าไปอยู่ในตู้ไมโครเวฟ โอ้ยเข้าไม่ได้
มันอันตรายนะเดี๋ยวได้กลายเป็นตู้อบเลย
อุ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ที่พัก ที่พักให้ ให้ไหวคืออะไรอ่ะ คืออะไรที่พักให้ไหว คือ คะ คืออะไรคะบอกเข้าไปตรงๆเลยค่ะเพราะอ่านไม่ออก โอ๊ยไปไม่ได้ โอ๊ยตู้โอ๊ย
ว้ายพนักงาน
นี่ที่
อย่าทำอะไรพี่เลนสิพนักงานคนนี้ ไปยืนเป็นมาสคอตด้านหน้าเลยไป
ก็ได้
ไม่ให้กินไม่ให้กิน ไปเลย ไปสิ
ด้านหน้าไงนี่ด้านหน้า
ไปถึงหน้าร้านตรงนี้ มายืนเลย
เยอะๆดิ นี่นะคะ
ทำอะไร
ก็ ต้อนรับลูกค้าไง
ลงด้วยก็ได้
เดี๋ยวเธอ ไอแกติเก จาลีซีเด ปุริชาลีโอ้อารัมตะเป็ดอารัมตะเป็ด อารัมตะเป็ด ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย
ประตู
ว้ายว้าย ช่วยด้วย
ไปเข้าหลังร้านสิปะ
ช่วยด้วย อารัมตะเป็ดมาค่ะ
เข้าหลังร้านมาเร็ว
อ้าย ขอยืนแข็งทื่อเลยอะ
ปิดร้านปิดร้าน ปิดร้านปิดร้าน
เย้เย้
น่าจะเป็ดไปทางนู่น
ดวง
ว่า ว่า
ดูหน้ามา ไม่ค่ะอย่า
หนีเข้ามาในร้านแล้ว
ไหนอะ
แต่เข้าไปแล้ว
อุ้ยแมวตดได้ด้วยดูแมวตดดิ เห็นละอองป้าเหมือนแมวตดเลยอะ แมวเยี่ยวแตก
ฮะ
แมวเยี่ยวแตก แมวเยี่ยว
แมวเอี้ยวหรือเปล่า แต่ว่าแมวเอี้ยว
แมวเยี่ยวแตกค่ะทุกคน อุ้ยไม่มีใครมาอุดหนุนร้านเลยคาเฟ่แมวเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง อุ้ย I am จะโมโหอิงและเขาแบนเออเขา แบนอีกแล้ว I am โมโหอิง เดี๋ยวดูดฝุ่นให้นะคะ แปลงร่างเป็นเหมือนเดิมดีกว่าอะไรเนี่ย นี่ค่ะดูดดูดแสนดวงไปด้วยเลยค่ะดูดแสนดีไปด้วยค่ะ
ฉันชื่อคิตตี้ค่ะฉันเป็นเจ้าของร้านฉันแมวมากกว่า
อะไรฉันบอกในชีวิตจริง
แมวนะคะ
อะไร อะไรเล่นพ่อแม่ลูกกัน เดี๋ยวบอกเขาก่อนนะว่า ว่าจะไปอาบน้ำแล้วอาจเล่นไม่ได้ไปทำธุระ บอกเขาไปก่อนว่าจะเล่นไม่ได้แล้ว ไม่ ได้แล้ว
เจ๊เจ๊จะไปอาบน้ำแล้วเหรอ
แล้ว ค่ะ เจอกัน บ่าย สาม นะคะ คิตตี้เอ้ยใช่สารดี
หืมเลิกอัดแล้วเหรอ
ยักษ์ ก็ก็ก็
เอ้า เราเรียกชื่อทำไม โอเคงั้นเล่นต่อ
โอเค คิตตี้คะ
อะไรคะ
อุ้ยดูสิฉันเป็นเด็กแบบบอกอ้าวแหวแหวแหวอ้าวแหวแหวแหว อ้าวแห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 ว เขาบอกว่าอะไรค่ะถ้าเล่นทักบอกหน่อยใน Roblox โอเคค่ะ เราเป็น ตัวแมว นะคะว้าย อะไรอ่ะใครระเบิดร้าน อะไรตะเป็ดด้วย
ไปเลยไป อะไรตับเป็ด
ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย
นั่งตับเป็ดแล้ว
ช่วยด้วยค่ะ
เข้าหลังลานไหมเนี่ย
อย่าไปอย่าไป
ขอปิดลานจอดรถแป๊บนะคะ
โอเคเขาออกแล้วค่ะ
ปิดลานด้วย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะมายืนมายืนเรียงหน้ากระดานค่ะ
ปิดแล้ว
สำหรับคลิปนี้
ปิดลานแล้ว
ต้องขอว่าใครเนี่ย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมเพื่อนเรานะคะชื่อแสนดี และเราชื่อเบลลี่